สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Gadget Today ผมเอชโมนี่ครับ
Gadget Today ผมวินครับ
รายการที่จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ Gadget สุดชิค
ที่ทำให้ชีวิตของคุณมันง่ายขึ้นครับ
น้องวินครับวันนี้มี
ครับ
Gadget สุดชิคอะไรมาแนะนำเพื่อนๆบ้างครับ
มีครับพี่เอสวันนี้เรามาพบกับเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้ครับผมเจ้า Imation Power Drive
อ้าวเรา Gadget ตัวนี้มันชิคยังไงสำหรับพี่เอชโมนี่และเพื่อนๆบ้างครับ
ชิคมากครับพี่เอสอย่างแรกเลยพี่เอสเคยเจอปัญหาไหมเวลาเราออกไปข้างนอกแบตของ iPhone เราส่วนมากมักจะไม่พอดีใช้ต่อวันถูกต้องไหมครับอย่างที่ 2เลยคือเวลาเราถ่ายรูป
อ่าฮะ ใช่ใช่เล่นเกมก็หมดแล้ว อ่าฮะ
อย่างเงี้ยมันมีปัญหาละคือ memory เต็มเนื้อที่ไม่พอเพราะมันจะมีในส่วนของแอปพลิเคชันอะไรอื่นๆอีกถูกต้องไหมครับ
ถูกเลย
ใช่เป็นไงครับพี่เอสเจ้า Imation Power Drive ตัวนี้สามารถเก็บได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งเป็นแบตสำรองด้วยแล้วก็เป็นทั้ง
อ่าฮะ
internal hard disk ได้ด้วยเห็นไหมครับ
มันชิคมากๆสำหรับพี่เอสแน่นอน
ใช่แล้วก็มี 3ความ3ขนาดให้พี่เอสเลือกด้วยมีทั้ง16 32 แล้วก็ 64 แล้วเดี๋ยวทีนี้วินแนะนำเจ้าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้มันใช้งานยังไง
อ่าฮะ ได้เลย
เพจเรามาดูกันเลยครับว่าเจ้า Imation Power Drive ตัวนี้ใช้งานยังไง
ครับ ครับ
นะครับเห็นไหมดูขนาดของมันอย่างแรกเลย ขนาดเล็กมากเห็นไหมครับ
เล็กจริงๆครับเพื่อน
ใช่ครับสามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้สะดวก
ๆอ่า
ไหมครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของสายนะครับที่เป็น USB ไว้แล้วเพื่อเราต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ ครับ
ให้มาให้1ด้านนะครับผมอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัว Lightning
ครับ
นะครับเพื่อต่อเข้ากับพวก iPhone ของเรา
อ่าฮะ
ทีนี้พอเรารู้จักก็ตัวแล้วว่าของมันเนี่ยมีสายอะไรมาให้บ้างนะครับทีนี้เรามาดูดีกว่าว่าเวลาเราต่อเข้า
ครับ
iPhone แล้วเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับอย่างแรกเลยผมก็มี iPhone ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็ต่อเข้ากับ iPhone ของผม
ครับ
นะฮะ ปึ๊บพอต่อเข้าเสร็จปุ๊บอย่างแรกเลยมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเลื่อนไปที่เป็นปุ่มขีดนะครับผมเพื่อทำการเปิดการใช้งานมันนะครับอย่างที่ 2เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับเข้า App Store นะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
พิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันว่า Imation นะครับ
Imation นะครับเพื่อน
ใช่ครับพอเราจะเจอปุ๊บเราก็กด Search เลยนะครับพิมพ์ Imation ปั๊บกด
ๆครับ
Search ชื่อของตัวแอปพลิเคชันของเขานะครับคือ PowerLink LT
ครับ
ชื่อว่าแอปพลิเคชัน PowerLink LT นะครับผมก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาโอเคหลังจากเพจได้แอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้เรามาดูกันว่าในแอปพลิเคชันมีอะไรบ้าง
ครับ
ครับเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับทีนี้มันจะมีออกทั้งหมดเป็น4ส่วนนะครับก็จะมีเป็น
ครับ ครับ
local storage Power Drive เป็น Contact แล้วก็ Media Library นะครับ
ครับ อ่าฮะ
ตรงนี้มันแยกมันต่างกันยังไงบ้างนะครับถ้าเกิดว่าพี่เอสอยากจะเอารูปลงเนี่ยเอาลงเจ้าตัวนี้นะครับให้พี่เอสเลือกที่
ครับ
Media Library ก่อนพอพี่เอสกดที่
โอเค
Media Library ปุ๊บมันจะถามขึ้นมาว่าต้องการให้เข้าถึงในส่วนของตัวรูปภาพไหม
ครับ
ให้กดเข้าถึง
ครับ
นะครับอย่าไปกดว่าไม่เข้าถึงนะไม่งั้นพี่เอสจะไม่ได้รูปในคลังภาพ
โอเคครับ
นะครับพอกดที่เข้าถึงปุ๊บทีเนี้ยมันก็จะเข้าไปในคลังภาพแล้วแหละแล้วก็ไปเลือกรูปที่เรานำเก็บไปตรงนี้
ครับ
นะครับ ให้เราเลือกที่รูปนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็พอเราเลือกเสร็จด้านขวามือจะมีปุ่มคำว่า
ครับ
done นะครับให้เบสกดคำว่ายืนยันหรือ
อ่าครับ
done
โอเคได้ครับ
นั่นเองนะครับ ทีนี้รูปภาพก็จะถูกเก็บมาไว้ที่ตัวนี้แหละ
ครับผม
แล้วเวลาที่พี่เอสอยากจะดูรูปภาพทำยังไง
ครับ
นะครับ ให้เลือกเข้าไปที่ local storage ให้เลือกที่ local storage คือที่อยู่ในตัวเครื่องเรา
ครับ
นะครับ ให้เลือกที่ power drive
ครับ
เท่านั้นเองพี่เอสก็สามารถดูรูปภาพของเจ้าตัวนี้ได้
มันง่ายมากๆนะครับ
ใช่การใช้งานง่ายมาก ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับ gadget สุดชิคในวันนี้ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆสามารถหา Imation Power Drive ได้ที่ iZido และ Life by Copperwire ทุกสาขา ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็น gadget สุดชิคตัวใด เพื่อนๆสามารถ Subscribe ที่ Gadget Today บน YouTube Channel ในวันนี้พี่เอสและน้องวินต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ น้องวินสอนพี่เอสอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะพี่เอสอยากได้นะนะนะ
เอาอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก็สอนไปแล้วนะ
นะนะนะสอนอีกรอบนึงนะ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 
ไม่เอาครับไม่เอา